ครับ อันนี้ก็อยู่โรงปูนนะครับ ที พี ไอ นะครับ เบิ้งรถพี่น้อง โอ้ยอ้อมโกดังเลย รถหลายแห่งมื้อนี้ เมื่อผมเพิ่งมาถึงนี่รถผมเพื่อ ขาใส่ปูนปูน โอ้ผมมีหอดบางสีจอด นี่ ครับผม มื้อนี้ก็มาใส่ปูนไปลงไทยวัสดุชามนะครับ เพื่อ เบิ่งที่ล่ะ นี่ครับสิวนมานี่ สิวนมาเข้าทางหน้านี่ รอใส่โอ้ย พ่อใหญ่นั่นนั่นทางหน้ามาแต่หกโมง ผมมาหาทุ่มโอ้ยจำได้ผมสิได้ปูน ต่อต่อแล้วตัวนี้ปุ๊บ ได้ปูนหนึ่งเก้าเจ็ดแล้วมาต่อคิวนี่อีกนี่ นี่หมู่รถจอดอยู่หลายๆนี่ นี่แม่นเบิด มาถาใส่นะครับ นี่ถาใส่ปูนนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะชีวิตคนรถ อันนี้ก็บ่ไหลอีก อันนี้ก็รออ้อมโกดังคือกัน แต่ของผมเนี่ยที่นี่ พูดน่ะแหงเด็กแหงหลายบัดนี้รถ ลังเข้ามาลังเข้ามาบัดพี่น้องเบิ่ง เออ ปูนที่พีไอนะครับแรงวัน แรงวันจันทร์สิเป็นแบบนี้แหละ เนี่ย อืม พระเจ้าก็ทา พระเจ้ามาแต่หัวค่ำมื้อใดบ่ ครับผม โอ้ยรถหลายจังซี่ก็ นอนแล้วครับ กางมุ้งนอนแล้วครับบาดนี้ น้อง เอา นี่แหละที่นอนผมพี่น้อง ที่นอนผมมานี่นี่ก็หมอน เบิ่งไหม นี่หมอนผ้าห่ม อันนี้ก็หม้องเหยียดขา อันนี้เป็นเชือก เหยียดขาไปพี่แหละ ทับเชือกไว้เลย หกแน่บ่ได้เก็บ ครับผม นี่ก็มารีวิวรถให้เบิ่ง รถหลายแฮง นี่ต่อคันนี่ ยี่สิบสี่ตัน ไปใส่ปูนแดงอีกแปดตัน สามสิบสองครับผม บ่มีหยัง คลิปนี้ผมก็ถ่ายให้เบิ่งคุณน่ะรถแฮ่งดึกแฮ่งหลาย ครับผม แต่ว่าที่นี่ก็